เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูเขาหาปลา กลับบ้านที่เจอเที่ยวที่สองนะ นี่บรรยากาศให้ดูรอบๆนี่มันจะเป็นลำห้วยวันนี้ เป็นฝายน้ำล้นมา เขาก็จะนัดกันว่านะอย่าง อันนี้ยังอันนี้ห้าม น้องนี่ห้ามก่อน น้องนี่ห้ามเพราะ เพราะเหมือนถ้าเราลง ไปหาก่อนเพื่อนเหมือนเรา ไม่เคารพกติกาถ้าคนรักป่าหมู่บ้านเนี่ย เขาจะลง เป็นทีละกลุ่มนี่คนเดินมาจากตรงนี้ บรรยากาศ นี่ถนนเล็กๆนะเดินมาจากหมู่บ้าน ลำห้วยนี่ทะลุถึงห้วยหลวงไปต่อแม่น้ำโขง เมื่อก่อนมันไม่มีฝายน้ำล้น พาเพื่อนๆไปดู เวลาว่าหาปลาเหมือนมีงาน จะขนข้าวขนของขน ของมึนเมา ขนเบียร์มา มันจะไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน เอา ได้ปะ ย่างได้ปะเนี่ยนั่งไง โหรับน้ำหนักได้ไหมเนี่ยกูจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยพี่จอ บรรยากาศ โอ้ยเยอะนั่นเนี่ยดูดิ
เคยไปอยู่แต่คนนั่นเดี๋ยวนี้ไม่เคยอยู่เลย
อืมเสียว เดี๋ยวให้ดูสะพานไม่กล้าไปเลย ดู จะไปถ่ายคลิป จะล่วงไปซะก่อน ดูดิดูไม้ อืม อ่ะเดี๋ยวแค่นี้นะ ปลอดภัยไปก่อน ทีทีเอ ทีทีที ไปไหนขึ้นนั่งถ่าได้ปะ ได้ไหม <laughs> ตัวเล็ก ตัวเล็กนอนรอเลยลูก อือนอนรอพ่อทอดแหอยู่
แต่ปลาข้อสามตัว
นี่นี่ ได้บาทแรกเลย
แล้วก็ปลาสูตรแล้วก็ปลาขาวได้ประมาณสอง
โอ้ก็ได้หลายไปนั่นแหละ นะเหมือนมีงาน มันดุตอนไหน ไอ้ตู้ขึ้นแล้วป่ะ ขึ้นแล้วตี
ยังสูบยาอุ่นเครื่อง มันเย็น เครื่องเย็น
โอ้ยดิ
มาด้ามาด้า
พักยกบ่เนี่ยไหน
แม่แม่สิกลับบ้าน
มันบ่ได้สิกลับแล้ว
สิกลับบ้าน
มันไปยังบ่ได้ติ
มันบ่ได้
มันบ่มีป่าบ่คือไหน
มีอยู่ป่ามันหังบ่ได้
เราบ่ได้มันมี
ว่ามันคำคำมันบ่
ได้ก่อยไปพุ่นน่ะมันไปเหอะ
อ๋อมันหลาย
ไม่หลายไม่หลายใบใบไผ่น้ำใสติ่งหลิงย้วนบ่มีผู้ขึ้นไปมีแต่ผู้อยู่นี่
เอาเอากินข้าวกัน
มา
มากินกันมากินกัน
โอ้แต่แซ่บเลย มาแต่ตื่น
ปลาก็กินปลา
โซเฟอร์ก็ได้มาปลูกเอาได้บางหัน
ข้าวมวนมันมวนยังมาตึกนี่ล่ะ
แม่น
มันมวนบรรยากาศมันไห้ มาตึก พอมีพอมีกิจกรรมเฮ็ดเนาะ อืม ไปห้องใส่พุ่นน่ะผู้นี้นะ ปาดพุ่นน่ะฮอดพุ่นน่ะ อืม พี่ดอน เฮ้ย เยอะนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยนะนี่ดูดิ มาไปดู ข้างบน อืม เนี่ยที่บ้านก็ใช้รถแบบนี้ นี่รถสกายแล็บ สกายแล็บสกายแล็บ แข็งแรงมาก ตอนไปเรียนหนังสือก็ใช้รถนี้เนี่ย รถสกายแล็บ นี่ไปเรียนหนังสือใช้รถเนี่ย ใช่ โอ้โหเยอะเลยเนี่ยไม่ใช่น้อยดูเนี่ย พาพาขึ้นไปดูข้างบน เนี่ย
ได้ได้
ได้ปะ ได้ปะ
พูดแล้วมันจะย้ายเรายกอยู่พุ่น
อ่ะ ปาดวันคนหน่อยนะ
โอ้ลายพุ่นใช่คือพุ่นลายครับ
คนแน่นเลยเด้เนี่ย <laughs> วันคนหน่อยไหม ปาด
แสดงว่าคนหลายเนาะ
ว่าเป็นบุญ <laughs> เป็นเป็นเขาเรียกอะไรแบบมันเป็น กิจกรรมอย่างหนึ่งของ ของคนที่นี่ มันเป็นวิถีชีวิตเขา มันจะมีความสุขตอนที่เขา มาคนเยอะๆนี่แหละ อืม ลงยากอยู่กันนะ มองไหน พอดีมาท่านแล้วบอกเพื่อนไปเซ็นงานอยู่อุดรอยู่นะลูกค้าเขาบินมาอุดรก็เลยไปเซ็นอยู่พุ่นก็เลย เดี๋ยวค่อยกลับวันพรุ่งนี้เมื่อลืน
อืม
เฮาบ่ไปน้ำไปเพิ่นไปกับคู่นี่
เออ
เมียมาบินเป็นบินไหมโอ้โหมันนี่หลายกว่ามันน่ะเนาะ
หลายกว่ามื้อนั้น
โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยเพิ่นขายที่ดินนะนะเมียเฮา
อืม
ที่แถวนี่ก็บินมาเส้นในแถวบึงกาฬเนี่ยนะที่ว่าทางตัดไม้นะนะ
อืม
ก็เลยเออเดี๋ยวให้กลับก็ได้ ไปดูก็ตึกปลาก่อน
กูต้องไปซื้อปลากัน
อุ้ยบรรยากาศดีเลยนี่ สวยมากเลยครับหาดูมากยากมาก ได้ไหมมือนี่
ได้ยังไงเบิ่งดูนี่นะ
เมื่อนั้นได้หลายกว่าเป็นบ่
มื้อนั้นได้หลายกว่า
เนาะ
มื้อนั้นได้ขนาดไม้สวยยังได้หลายมื้อนี้มาจะเศร้าได้ซ้ำนี่นึง
เอ้ย ก็ได้แทนถุงบางใหญ่นี่มันคนหลายให้ป่านว่าขึ้น
เบิ่งดูนี่ จังว่า
อืมดูคนก่อนเหมือนมีงานวัดเลยอ่ะอืมถ้าร้องใช่ไหมได้ตัวใหญ่ เล็กโตไอ้แก้วว่าเขาไง
บ่ได้
บ่มีบ่มือนี่
มันออกแตะบาทแรก ออกแตะบาทแรกแล้วมันบ่ได้
โอ้ก็ได้หลายปานนั้นล่ะเกือบเต็มเว้ยนะ
ได้แต่ปลา
ปลาขาวบ่
ปลากดปลาขาวปลาคอ
โอ้ก็คือดีแล้วนำแล้วนะ
ปลาคอสอง
สุดยอดเลย
ปลากดสามสี่ตัว ปลาดุกบ่ได้จักตัว
เฮลโหล
สวัสดีครับ
ได้บ่ ได้ไหม
กระบาลกระบาล
ได้กลับบ้านแล้วเหรอ ร้อนร้อนร้อน
ร้อนจังไหนหนาว
<laughs> ร้อนแล้ว ฝรั่งบอกว่าร้อนแล้ว เอาหมอนี้คือได้หลายแท้
ฮะ โอ้ยบางหันหนาตึมเต็ม
ปาด
โอ้ยบาดบางหันบ่มาทายเนาะ
คืนดีขนาดนี้ โอ้ยได้เยอะนะเนี่ย
วันนี้
สองครั้งได้เกือบโลแล้วเนี่ย
บ่ทันปานใดเว้ย
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ สามครั้งนี่เป็นกิโลเลย โอ้ได้เยอะนะเนี่ย
ลอยไปลอยมา ป่า
มองอื่นขึ้นมาไป
มันมาตัวนี้เนาะมันมาตัวนี้เนาะ
มาได้สองกระดุงนี่ละ อืมตรงนี้ได้เยอะมากเลย ยกสามสี่ครั้งขึ้นมาตั้ง เป็นกิโลอ่ะ จะรออีกครั้ง เอาขึ้น เพียบ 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 โหเยอะ เยอะ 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 เยอะเลย
ไม่แอบแล้ว ไม่แอบแล้ว ไม่แอบ
บ่เห็นซื่อๆนี่ละ
ถ้าเกิดก็คิดแต่ตัวเหยียบบ่ได้ดิ
แล้วคนมันกว้างคนหายากจัง
พุ่นน่ะ รถ ไปจากไหนรถเลย ว่าหัน ให้ให้มันให้มันนั่นนั่นพวดบ่ ให้มันมีความขึ้นหลายบ่ โอ้ยดอก
หมานบ่เจ้า
เหยียบได้ปะข้อน้อยตัวนึงวะ เหยียบเอา แหประมาณไหม
คนมานบ่
เออ
โอ้ เจ้าเห็นกองไฟบ่หั่น ไปโยนแต่ดังนึงดิ
ได้ใส่สูตรหมอนั่นแล้ว ว่าเปลี่ยน
อย่าไปโยนผมไป ไปโยนหลายด่างแล้วเด้ ไปจังสั้นเถอะสามด่างแล้ว มันบ่มาหลายแค่เอ็นก็ เอาเรื่อยเด้อข่อย แม่มเออ
<laughs>
ไอ้น้ำเด้อ
เพื่อได้ปลาขาวหลายๆ ยกอุ้ยตักแบบเกือบเต็มไหม ยกสามสิบบาทเป็นกิโลไหม
โอ้บ่เห็นดอก
เฮ้อเฮ้อมันขึ้นไหม เฮ้อเฮ้อขึ้นไหมบ่ได้จอบได้นี่
บ่ซุ่นจะเม็ดบ่นี่ บางหันซุ่นอยู่ เจ้านึงเราหาบ่เห็นแล้วบ่
เห็นไหมลุงเล็ก แย่แล้วแย่
โอ้ หาบ่เห็น บ่วงโพด บ่เห็นดอกปะ บ่เห็นดอกปะ ตู้เราแต่ว่าสิหื้อแล้วนี่ บ่อนไหม บ่อนไหม ตัวไหนบ่เห็น หาปลา
เงินหกเงินเงินตั้งหมื่นเจ้าของได้ยังไง
โอ้
เหือได้เหือ
เหือแล้วนี่
บ้านแท่น
โอ้เหือแล้วนี่ เอาแห้งโพดหาบ่เห็น
บ่ได้ว่างๆเมื่อใดสิไปก็บอกว่ามันก็สิได้ไปส่งไปไปแต่ก็สิกลับขึ้นมาตัดต่อ
กวางกวาง หาบ่เห็นสับ
วานแห
ไหลลงแล้ว ผู้หนึ่งนี้จากแหผู้หนึ่ง ยันแหลง แหแห มันยันลงมันแล้วกี่จะตกวังเหรอ
ไปไล่ไปเขา ไปไล่ปลา หางาน
ไปไปไป ไม่เขา เสียบอะไร
ก็ใช่นะ โอ้ย ว่าคือเจ้า
เดี๋ยว เอาแหลงก่อนปวดไปยับยับยับอยู่
วางเป้าแล้วตานี่ หาป่าบ่เห็นเลย
โอ้ยบ่มีแล้ว โอ้ยจักตัวเลย เดี๋ยวพอละ ตัวเดียว
ฮ้อนกว่า ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเหงื่อแตกวะ มันเต็มเงินบ่ คือพูดคำว่าไม่เหือป่าไงสลาย ไม่ไพ่ขวางขวางข้างขวางหัวงาน เออ หอบักไงเนาะมันตีน้ำมันหอกันเบิ้ลเนาะ แต่ว่าสะดุ้งไว้ไปเหยียบเนี่ยยกให้เที่ยวละถวยเนาะ ขาว ก้อนนี่เห็นก้อนนี่แม่โคตรบดปัญญาด้วย
แมนยัดบ่เข่าเล่นมา
แม่
เนาะ
บ่เขาเลย
ดันบ่ไปแล้วรอหลังลึกๆเลยนะ รอฟรีเลยนะ
ยกหลอกไป
หินแต่โบราณเนาะ แต่ความห่วยมันนะ
ยังลงเรืออยู่บ่พ่อใหญ่ตายสะดุ้งมาแล้ว ขาวหน่อยรุ่นนี้
โอ้โหนี่เยอะนะเนี่ย ดูดิ
ราคารุ่นนี้ยังหลายอยู่เนี่ย
โอ้โหย ดูดิ
ไม่ยอมมาใส่กลับ
แล้วได้ขึ้นมองนี่อะไรเนี่ย ก็ต้องหุ่นเหยียบมาอะไรมา เบิ่งนี่กันนะ
ปีนั้นกับก่อนั่นร่มยุพี่ไปมาเอามาเอาอยู่นั่นก็ได้หลาย
อืม
มือวันเครื่องมือเนาะคนละหลาย
คือได้หลายวะ
ฮะ
พระท่านเห็นเพื่อนได้บักคออยู่
โอ้มาดูปลาคอคือหลายตัวแล้วอยู่
อืม เห็นแต่ปลาขาว นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่โดดดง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 
นายห้อยเพียงเพื่อสะดุ้งเพิ่นเลยบ่
ที่พิมพ์จะกระดุ้งแล้วขั้นเอาละ
เอาแล้วเป็นรายการเนาะพอ
บ่ฮู้จะฮอดสะดุ้งเลยบ่
ได้เยอะอยู่
ตรงไหนบ่จักมันบ่
ได้เยอะอยู่ไม่ใช่น้อยคุณนะ เทียบเลย ไม่ได้
อะไรโดนกับบ่มี
ได้อยู่ได้อยู่
มาไพ่
ให้ในกระเป๋า
ไป
กินน้ำมา
ไปเราบ่เสือ เสือ ไปใช้บ้านนี่ลงเลยเร็ว
ไปเหยียบแหเขาติ
มาต้องลงมาดอก ลงมายังดูนี่
ไม่ได้จับป่าเลย
อู้ เอานี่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 
จะลงไปงูน้ำฟัง
มาต้องมางมเฮ้ยร้านอีกบ้านเนี้ยที่อยู่ดิ นี่ละ
ลงเลย
เอาจะไปเอาหนังบักมีมาจะใส่
คุณได้เอเลี่ยอยู่
จะเกิดมาหน่อยเถอะสันั่นเจ้าของเพิ่นน่ะ
ปลาขาว
ได้เยอะอยู่
ลงพูนจะลงนี่มันขี้หินนี่
ตัวเล็กเล็ก
ตัวนิดเดียวเอง
ปลาก็ตัวเล็กค่ะ ปกติมันปกตินาตุแหล่นี่มันจะมีปลาตัวใหญ่
มันก็จะตัวโตกว่านี่นะนะ
อืมไม่ดูตัวตัวเห็นไหม
อืม
เยอะตัวยังไง สองเซนนี่นี่ปลาสองเซนนี่นี่
แค่นี้
ปลาสองเซนนี่นี่พวกนี้นะ
ทอดเนี่ย ง่ายดี ทอดกรอบๆกินได้ทั้งไอ้นี่มัน
ก็น่าจะอย่างนั้นแหละ เพราะว่าตัวมันเล็กซะเหลือเกิน
ใช่ไปทำอย่างอื่นก็กินยากเดี๋ยวมันก้มมีก้าง
ก้างติดคอ
อืม
ทอดกรอบๆน้ำมันร้อนๆเนื้อน่าได้อยู่
เออกินเหมือนได้
ตัวมันเล็กโพดนี่นะ
กินได้ทั้งตัวเนาะ
ถ้าตัวใหญ่อย่างนั้นนะเพราะว่าอายุน่ะอันนี้มันปลาขาวสองเซนปลาสองเซนเบิดนี่นะ
ไม่ค่อย
ห้วยนี้ก็คือกันน่ะ
ไม่ค่อยมีใครได้ตัวโตนะครับ
มาบาบาไม่มีหรอก มีแต่ตัวเล็ก
เห็นไปดูละยกมาก็มีแต่ตัว โดดดงเด้งดงเด้งอยู่ตัวแค่นี้แหละ
ๆตอนแรกน่ะโดดดี
เนอะ
ดีตอนใหม่ๆน่ะ
อืม
เอาไปเอามาบะมีเลย มีแต่ตัวน้อยๆ
นี่แค่นี้
<coughs> ครัวไว้งี้เนี่ย
อืมตากแห้งเนี่ย มาทอดกิน นี่ก็แต่โอ้ยนี่ก็ได้เยอะอยู่นะ
อือฮึ
เนาะ ไปนานยังไง
ก็ไปตั้งแต่เขาเริ่มลงนั่นแหละ
อ๋อ
ไปตั้งแต่เขาเริ่มลงแล้วก็ขึ้นมานี่
นี่ก็ได้เยอะอยู่
ไปตั้งแต่เขาเริ่มลงไปละ
อืม
สองสามโมงมาเขาเริ่มลงสามโมงก็ได้ยินประกาศ มีแต่ตัวอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
ทอดแค่นั้นแหละปลาแค่นี้ทอดกรอบ
เดี๋ยวนี้เหลือแต่ปลาเหลือแต่พวกปลาช่อนเออโปที่เขาเขาไอ้นั่นน่ะเขาอะไรเขารอเจาะจอบบ่อนมา
เหลือแค่นี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอไอ้คนที่ยกยอเขาออกไว้มันก็จะขึ้นเพราะเราไปย่ำมันแล้วไง
เออ เออใช่มันก็จะขึ้น อ่า
เขาย่ำ
เห็นมีไอ้จุ้ยน่ะไอ้จุ้ยลูกยันลูกตนตู้นั่นน่ะได้หลายกว่าเขาอยู่
อืม
ไอ้จุ้ยน่ะ
เออทิศเดียว
วานปลาหมานอยู่ไอ้จุ้ย ได้หลายอยู่ไอ้จุ้ยน่ะ
ตัวโตก็ไม่มี
ไม่มี ก็มีเห็นบ้านเราก็มีลุงเข็มไอ้ลุงหลองบ่
ทอด อืม
ได้สองตัว